ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกายเนี่ยก็จะมาสปอยอนิเมะให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเนี่ยได้ทำสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทุกคนก็ฟังผมสปอยกันได้เลย
สวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อย หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับ มีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละ บอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ สามสิบเจ็ด เยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ไล่ตามเจ้าอ้วนไปเลยครับ แต่แล้วทั้งคู่เนี่ยก็เข้าไปที่หุบเขาเซเวนหยวน ซึ่งไอ้เจ้านักพจน์อ้วนเนี่ยมันก็ได้หายตัวไปอีกแล้วแหละครับ เยลซานเนี่ยเขาก็คิดที่จะตามเจ้าอ้วนไป เพราะว่าถ้าตามเจ้าอ้วนเนี่ยก็อาจจะได้เบาะแสของพังปัวก็ได้ ผ่านไปได้ไม่นานเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอกับเจ้าอ้วนนั่นนะครับ ซึ่งมันเนี่ยก็ได้ทำท่าทางดีใจ เหมือนกับเจอของดีบางอย่างเข้า เยลฟานเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็ได้ถามไปว่าเจอสมบัติหรือไงทำไมถึงทำหน้าตาแบบนั้น ซึ่งไอ้อ้วนเนี่ยมันก็เลยชวนเยลฟานเนี่ยเข้ามาดูด้วยกัน เยลฟานเนี่ยก็คิดแล้วว่าไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยมันต้องวางแผนอะไรบางอย่างเอาไว้แน่ ซึ่งมันก็อย่างที่คิดนั่นแหละครับ เจ้าอ้วนเนี่ยก็ได้ใช้พลังในจับเยลฟานเอาไว้และมานั่งข้างๆ และก็บอกไปอีกว่าดูสิดูสิขาวๆทั้งนั้นเลย ซึ่งมันเนี่ยก็กำลังนั่งดูสาวเลยครับที่กำลังอาบน้ำนั่นแหละฮะ และก็ดูเหมือนว่าหนึ่งในสาวทั้งห้าเนี่ยที่กำลังอาบน้ำอยู่ จะเป็นแม่นางจินเหยา เยลฟานที่เห็นเนี่ยก็จำได้เลยครับว่านางเนี่ยคือจินเหยาที่อยู่ระดับเต๋า ดูเหมือนว่าพวกเธอเนี่ยจะจับได้แล้วนะครับว่ามีคนเนี่ยมาแอบดูพวกเธออยู่ เยลฟานเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็ได้หันมาหาไอ้อ้วน แต่ว่าไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยมันก็หายไปแล้วเลยครับแบบกูไปละเขาเนี่ยก็เลยพยายามที่จะหนี ซึ่งก็หนีไม่พ้นเลยครับ ซึ่งพวกนางเนี่ยก็ได้เข้ามาล้อมตัวของเยลฟานเอาไว้ พวกนางเนี่ยก็ได้ทำการไล่ลำพร้อมกับพูดออกมาว่าตัวของเยลฟานเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปจากที่นี่ได้ และได้บอกอีกว่าตัวของฝ่าบาทนั้นเพิ่งจะกลับมาจากการเอาอาวุธจักรพรรดิและหัวใจปีศาจออกไป ความรุ่งโรจน์ของจักรพรรดิชิงเนี่ยกำลังจะถูกฟื้นฟูในไม่ช้า แล้วพวกเธอเนี่ยก็ได้ชวนเยลฟานเนี่ยให้มาเต้นรำกับพวกเธอ เยลฟานที่ได้แบบนั้นเนี่ยก็รู้แล้วแหละครับว่าไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยหลอกตัวเองเนี่ยมาถูกจัดการนั่นแหละฮะ เขาเนี่ยก็เลยแก้ตัวกับเธอไป ว่าเขาเนี่ยไม่ตั้งใจเลยจริงๆ ไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยเป็นคนหลอกให้เขาเนี่ยเดินทางมาที่นี่ แต่พวกนางเนี่ยก็ไม่ยอมฟังคำแก้ตัวพวกนั้นเลย เยลฟานเนี่ยก็เลยถามกับจินเหยาไปว่าพังปัวเนี่ยอยู่ที่ไหน ซึ่งไอ้อ้วนเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาซะอย่างนั้นเลยครับ และถามกับจินเหยาไปว่าพึงพอใจกับสินค้าของเขาหรือเปล่า ซึ่งนางเนี่ยก็บอกว่าพอใจ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีข้อตกลงแลกเปลี่ยนอะไรกันบางอย่างเอาไว้ และดูเหมือนว่านั่นคือให้ล่อตัวของเยลฟานเนี่ยมาหาจินเหยาให้ได้ เธอเนี่ยก็จะให้เลือดแก่นแท้จักรพรรดิปีศาจกับนักพจน์อ้วนไป ซึ่งไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยมันก็ได้ของนั่นไปแล้วนะครับ มันก็อวยพรให้กับเยลฟานไปว่าขอให้โชคดี หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้หายตัวไปเลยนั่นเอง ซึ่งแม่นางจินเหยาเนี่ยก็ได้บอกให้เยลฟานเนี่ยตามนางไปที่ที่หนึ่งนะครับ แม่นางจินเหยาเนี่ยเขาก็ได้บอกกับเยลฟานไปว่าให้ทำตัวดีๆ แล้วนางเนี่ยจะไม่ทำร้าย แต่ในทันทีที่เข้าไปในม่านพลังเนี่ยเยลฟานก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าที่นี่เนี่ยลงอักขระเอาไว้ มันทำให้เขาเนี่ยหนีไปได้ยากมากเลย ในขณะที่เขาเนี่ยเดินออกมาจากม่าน เขาเนี่ยก็ได้เข้าไปโจมตีจินเหยา แล้วทั้งคู่เนี่ยก็เกิดการปะทะกัน แม่นางจินเหยาเนี่ยก็ได้ตกใจที่เพียงแค่สามปีเนี่ยตัวของเยลฟานเนี่ยมีพลังมากมายถึงขนาดนี้ ถือว่ารวดเร็วมากเลยทีเดียว ซึ่งเยลฟานเนี่ยก็ได้พยายามที่จะตามจินเหยาพร้อมกับหาทางออกจากป่านี้ด้วย จนเขาเนี่ยสามารถจับตัวของเธอได้เยลฟานเนี่ยก็ได้ขู่ให้จินเหยาเนี่ยพาเขาเนี่ยหาตัวของพังปัวนั่นแหละครับแต่ว่านางเนี่ยก็สามารถสลัดตัวของเยลฟานออกไปได้ขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังปะทะกันอย่างดุเดือดก็ได้มีแม่นางเหยียนหลูวีเนี่ยเข้ามาห้ามพวกเขาทั้งคู่ซึ่งเยลฟานเนี่ยก็ได้บอกกับนางไปนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยอยากจะเจอกับพังปัวแต่นางเนี่ยก็บอกกับเยลฟานไปว่าเกรงว่าจะไม่สามารถทำได้เพราะว่าพังปัวเนี่ยเข้าฌานอยู่เยลฟานเนี่ยก็ได้ถามไปว่าตอนนี้เนี่ยพังปัวเนี่ยยังเป็นพังปัวคนเดิมหรือว่ากลายเป็นราชาปีศาจไปแล้วซึ่งนางเนี่ยก็ตอบเหมือนเดิมเลยนะครับว่าก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนเดิมจินเหยาเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงในอนาคตเนี่ยพวกเจ้าเนี่ยจะได้เจอกันอย่างแน่นอนแล้วจินเหยาก็ให้เหยียนลูวีเนี่ยตรวจสอบร่างกายของเยลฟานดูว่าร่างกายของเขาเนี่ยเหมาะที่จะใช้เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าทันทีที่ตรวจสอบเนี่ยก็ได้มีผู้หญิงชราเนี่ยเข้ามาหาเหยียนลูวีเหยียนลูวีเนี่ยก็ได้สั่งให้จินเหยาเนี่ยพาตัวของเยลฟานเนี่ยออกไปก่อนทันทีที่เยลฟานเนี่ยออกไปเหยียนลูวีเนี่ยก็ได้คุยกับผู้หญิงชราว่าเยลฟานเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากผู้เข้าฌานเนี่ยเคยบอกว่าเยลฟานเนี่ยคือเทพบรรพกาลส่วนพังปัวเนี่ยเคยกินยาวิเศษเข้าไปถ้าราชาปีศาจได้เปลือกโลหิตแล้วก็จะต้องเกิดเรื่องแย่เอาแน่ๆเวลาเนี่ยเหลือไม่มากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราต้องรีบตัดสินใจว่าจากนี้เนี่ยจะทำอะไรต่อซึ่งเยลฟานที่เลื่อนระดับแล้วก็ได้ยินบทสนทนาพวกนั้นทั้งหมดนั่นแหละฮะเหลียนยูวีเนี่ยก็เลยบอกกับหญิงชราว่าร่างกายของเยลฟานเนี่ยไม่ธรรมดาถ้าเอามาเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตัดไปที่จิงเหยาและเยลฟานจิงเหยาเนี่ยนางก็ได้ใช้พลังเนี่ยสร้างม่านในการครอบตัวเองและเยลซานเนี่ยเอาไว้ในนั้นด้วยแล้วก็ได้จบตอนที่สามสิบเจ็ดตอนที่สามสิบแปดแม่นางจินเหยาเนี่ยก็ได้บอกกับเยลฟานไปว่าการที่จะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถือเป็นเกียรติของเยลฟานแล้วเยลฟานเนี่ยก็งงเลยครับว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรนางเนี่ยก็เลยถามกับเยลฟานไปว่าเจ้าเนี่ยเคยเห็นหัวใจจักรพรรดิปีศาจมาแล้วหนหนึ่งเจ้าเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเยลฟานเนี่ยก็ตอบกลับไปนะครับว่าพลังของมันเนี่ยแข็งแกร่งออกมากๆเปรียบเสมือนกับมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลนางเนี่ยก็บอกกับเยลฟานไปด้วยว่าถ้าเจ้าเนี่ยกลายเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์เจ้าเนี่ยก็จะมีพลังมหาศาลหรือไม่เนี่ยก็จะสามารถทำให้เจ้าเนี่ยกลายเป็นจักรพรรดิเองเลยก็ได้ซึ่งนางเนี่ยก็บอกอีกว่าไม่แน่เนี่ยอาจจะบรรลุเป้าหมายสูงสุดของเหล่าชายชาตรียกตัวอย่างเช่นการได้อยู่เคียงข้างกับฝ่าบาทของข้าเยลฟานที่ได้แบบนั้นเนี่ยก็รีบปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าตัวเองนั้นไม่เหมาะสมที่จะเคียงคู่กับหญิงหรือใครก็ตามนางเนี่ยก็ยั่วยวนพระเอกไปอีกนะครับจนทำให้พระเอกของเราเนี่ยของขึ้นกันเลยทีเดียวซึ่งนางที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ได้แซะไปนิดหน่อยเลยฮะทั้งๆที่ปากเนี่ยบอกไม่สนใจแต่ดูเหมือนว่าร่างกายเจ้าเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนั้นนะหลังจากนั้นเนี่ยนางก็ให้เยลฟานเนี่ยเก็บเอาไปคิดนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเอายังไงต่อในคืนนั้นเองในขณะที่จินเหยากับผู้หญิงผมม่วงเนี่ยก็กำลังซ่อมแซมม่านพลังกันอยู่ซึ่งหญิงผมม่วงเนี่ยก็ได้ถามกับจินเหยาไปนะครับว่าถ้าองค์ฟาบาทเนี่ยฝึกจนสุดยอดวิทยายุทธเสร็จเนี่ยพวกเราเนี่ยก็จะไม่โดนข่มขู่อีกแล้วใช่ไหมนางเนี่ยก็ตอบว่าใช่พวกเรานั้นเนี่ยจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งและก็ได้ตัดไปในตอนเช้านางจินเหยาเนี่ยก็ได้มาหาพระเอกนะครับเยลฟานเนี่ยก็ได้ถามไปว่าพวกเจ้าเนี่ยไม่มีห้องนอนกันหรือพวกนางเนี่ยก็ตอบไปนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่อยู่ชั่วคราวแต่เพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าจะพาเจ้าไปในที่ที่หนึ่งซึ่งก็มีสาวกของเหลียนอยู่วี่เนี่ยอยู่มากมายเลยและดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะกำลังรอทำพิธีอะไรบางอย่างเยลฟานที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจขึ้นมานะครับและคิดที่จะหนีแต่ก็ได้ถูกผู้อาวุโสเนี่ยไล่ตามมาซะอย่างนั้นแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้เกิดการปะทะกันพระเอกเนี่ยเขาก็ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ได้เลยคิดที่จะหนีแทนแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเยลฟานเนี่ยจะหนีไม่รอดแล้วทำให้เขาเนี่ยถูกจับไป และนำไปที่สถานที่ทำพิธีเหลียนยูวี่เนี่ยก็ได้ใช้พลังในควบคุมโซ่เนี่ยเข้าไปมัดตัวของเหยี่ยวฟานเอาไว้เหยี่ยวฟานเนี่ยก็ได้ขอร้องเหยียนยูวี่เนี่ยให้ปล่อยตัวเข้าไปเขาเนี่ยไม่อยากเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์แต่นางเนี่ยก็ไม่ฟังเลยนะครับและก็ได้ทำการเรียกหทัยเทพเนี่ยขึ้นมาจากน้ำวนเหยี่ยวฟานเนี่ยก็ได้บอกกับเธอไปว่าถ้าเธอเนี่ยอยากจะแต่งงานกับเขาเขาเนี่ยก็จะยอมทำแต่ขอร้องอย่าให้เขาเนี่ยต้องกลายเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์เลยซึ่งนางเนี่ยก็ไม่ฟังอีกนั่นแหละครับและก็ได้ทำการผนึกพลังของพระเอกเอาไว้ด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ใช้พลังในการปล่อยลำแสงใส่เหยี่ยวฟานและเธอเนี่ยก็ได้บอกอีกว่าเจ้านั้นไม่ต้องกลัวไปหรอกพวกเราเนี่ยจะไม่เข่นฆ่าเจ้าเพียงแค่จะเอาหทัยเทพเนี่ยใส่เข้าไปในวารีเทวะของเจ้าเนี่ยเพื่อให้หล่อเลี้ยงหัวใจตรงนี้แล้วนางเนี่ยก็จะเพิ่มพลังขึ้นไปอีกนั่นแหละครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ากำลังจะพยายามที่จะทำลายทะเลทุกข์ของพระเอกอยู่แต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยมีร่างกายเทพบรรพกาลอยู่เลยต้องใช้เวลานานมากกว่าปกติซึ่งพลังของนางเนี่ยก็มีไม่มากพอที่จะทลายทะเลทุกข์เลยทำการเรียกอาวุธเทพจักรพรรดิปีศาจเนี่ยออกมาเพื่อทำลายทะเลทุกข์ของเยลฟานซึ่งทะเลทุกข์ของเยลฟานเนี่ยก็ถึงกับระเบิดออกมาซึ่งก็มีสีทองอร่ามซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ามีความแข็งแกร่งมากสุดๆแล้วเหรียญยูวี่เนี่ยก็ได้ให้อาไทเทพเนี่ยเข้าไปในตัวของพระเอกอีกครั้งซึ่งมันเนี่ยก็โผล่ไปในจิตใจของเยลฟานด้วยเยลฟานเนี่ยก็ได้ต่อยหทัยเทพเนี่ยออกไปและก็ได้บอกไปว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ของเขาใครหน้าไหนเนี่ยก็เข้ามาไม่ได้เด็ดขาดแต่หทัยเทพเนี่ยก็เข้ามาปะทะกับเยลฟานอีกรอบหนึ่งซึ่งมันเนี่ยก็โดนต่อยกลับไปและก็มุดลงน้ำไปเลยแต่เยลฟานเนี่ยเขาก็ลงมากันเอาไว้ได้ทันในขณะที่หทัยเทพเนี่ยเข้ามาปะทะอีกรอบหนึ่งเนี่ยเยลฟานเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้รวบรวมพลังเนี่ยเพื่อโจมตีหทัยเทพเนี่ยออกไปซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยก็ได้มีผนึกมรกตเนี่ยคอยช่วยเขาด้วยหลังจากที่หทัยเทพเนี่ยโดนโจมตีมันเนี่ยก็ได้กระเด็นออกมาจากตัวของเยลฟานและก็ได้กลับไปอยู่ที่ใต้น้ำเหมือนเดิมเหลียนยูวี่ที่เห็นมันนั้นเนี่ยก็ได้ใช้พลังเนี่ยในการทำให้เยลฟานเนี่ยสลบไปแทนแล้วนางเนี่ยก็ได้ให้จินเหยาเนี่ยคอยจับตาดูเยลฟานเอาไว้ด้วยตัดไปในตอนกลางคืนเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาจินเหยาเนี่ยก็ได้ถามกับเขาไปว่าทำไมเปิดทะเลทุกข์แล้วแล้วทำไมเนี่ยถึงไม่อยากล้อมรวมเยลฟานเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีทางที่เขาเนี่ยอยากจะเดินอยู่เขาเนี่ยก็ไม่อยากยอมรับหทัยเทพนางเลยให้เวลาพระเอกเนี่ยได้คิดอีกหน่อยเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้นั่งรวบรวมสมาธิหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงของพังปัวดังขึ้นในทันทีที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ได้มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้และก็ได้เจอกับกล่องอะไรบางอย่างซึ่งกล่องใบนั้นเนี่ยก็ได้กักตัวของพังปัวเอาไว้นั่นเองและแล้วก็ได้จบตอนที่สามสิบแปดก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์และถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน